ยังคงอยู่ที่เรื่องของซีเกมส์นะครับฟุตบอลชายกลุ่ม A ตอนนี้ย้ายกลับมาแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานแล้วครับแล้วก็รัฐบาลมอบของขวัญให้ประชาชนชมซีเกมฟรีทุกชนิดกีฬาครับนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมและอาเซียนพาราเกมโดยมีนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและ CEO สหพันธ์ซีเกมดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมทั้งคณะกรรมการจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมครับสาระสำคัญผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้เสนอให้ฟุตบอลชายซีเกมกลุ่ม A ย้ายสนามแข่งขันจากเดิมที่ไทยกัมพูชาและติมอร์เลสเตจะแข่งที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาที่คุณนวลพันธ์ล่ำซำประกาศก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ในฐานะนายกสมาคมฟุตบอลนะฮะว่าจะแข่ง 3 6 และ 10 ธันวาคมให้เปลี่ยนมาจัดที่ราชมังคลากีฬาสถานแทนในวันที่ 4 7 และ 11 ธันวาคมเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องการรักษาความปลอดภัยซึ่งคณะกรรมการในที่ประชุมก็เห็นชอบตามที่เสนอมานะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าสำหรับเหตุผลหลักเนี่ยที่เน้นย้ำมาตลอดในซีเกมส์ก็คือต้องได้มาตรฐานสากลและปลอดภัยกับทุกประเทศที่แข่งขัน
ก็จริงๆแล้วผมเป็นห่วงทุกเรื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ผมให้น้ำหนักและให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ 1 จะทำยังไงให้เราสามารถเป็นเจ้าภาพและเป็นการจัดแข่งขันซีเกมเนี่ยได้อย่างมีมาตรฐานสากล อันนั้นคือสิ่งที่ผมได้คุยกับท่านผู้ว่า ก้องศักดิ์มาโดยตลอด2เนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยจึงเป็นที่มาที่ไปของวันนี้เนี่ยมันมีการนำเสนอว่าหลังจากเราเห็นการคลอดกำหนดการต่างๆเนี่ยที่ประชุมก็ได้มีความเห็นแบบหนึ่งนะครับ ก็ได้มีมติในที่ประชุมว่าเราอยากจะเห็นเนี่ยการแข่งขันในสาย A นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยไทย กัมพูชา แล้วก็ติมอร์เลสเต้เนี่ย ให้เตะที่สนามราชมังครับ
พร้อมกันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านยังบอกด้วยนะคะว่าการประชุมคราวนี้มีมติเปิดให้ประชาชนเข้าชมการแข่งขันแบบฟรีๆค่ะซึ่งในนามของรัฐบาลอยากจะมอบเป็นของขวัญให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนแต่ก็ต้องมีการลงทะเบียนเข้าชมก่อนนะคะก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนหลายอย่างให้กับนักเรียนนักศึกษาผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสได้เข้าชมการแข่งขันด้วยขณะที่กีฬายอดนิยมอย่างฟุตบอล ฟุตซอล หรือว่าจะเป็นกีฬาวอลเลย์บอล อาจจะมีการตั้งจอขนาดยักษ์นะคะให้ได้ชมหน้าสนามแข่งขันเพิ่มเติม ส่วนท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดร.ก้องศักดิ์ท่านก็เปิดเผยค่ะบอกว่าการเปิดให้กับแฟนๆกีฬาเข้ามาชมมาเชียร์การแข่งขันได้ฟรี เน้นถึงความโปร่งใสเข้าถึงได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการระบบการลงทะเบียนที่เป็นธรรมโปร่งใสนะครับแล้วก็มีการสกรีนประวัติต่างๆนะครับของผู้ที่จะเข้าชมด้วยเพื่อให้มีความปลอดภัยรัดกุมที่สุดนะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่ เข้าถึงได้นะครับเราเน้นนะครับว่าท่านปรีอยากที่จะให้ทุกกลุ่มคนเข้าถึงได้นอกจากนั้นกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับก็จะมีโควต้าส่วนหนึ่งในทุกๆชนิดกีฬานะรวมถึงผู้ด้อยโอกาสด้วยนะครับคนพิการต่างๆก็จะสามารถที่จะเข้ามาชมได้ในทุกๆสนามแข่งขันแล้วก็พูดกันไปถึงว่าถ้าเป็นกีฬายอดฮิตกีฬายอดนิยมนะครับในแมตช์สำคัญต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลฟุตบอลหรืออะไรต่างๆนะครับก็จะมีการเปิดพื้นที่นะครับนอกสนามกีฬามีจอยักษ์ให้พี่น้องประชาชนที่ไม่มีโอกาสหรือว่าไปลงทะเบียนไม่ทันเข้าไปชมในสนามไม่ได้สามารถที่จะมาเชียร์ข้างนอกสนามเป็นแฟนโซนได้ครับ
นอกจากนั้นนะคะท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านก็พูดถึงเรื่องฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็จะพยายามเร่งให้แจ้งเรื่องไปยังสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียได้รับทราบถึงการเปลี่ยนแปลงสนามแข่งขันรวมไปถึงห้วงเวลาแข่งขันในส่วนของกลุ่ม A ที่มีทีมชาติไทยกัมพูชาแล้วก็ติมอร์เลสเตอยู่ค่ะ